เออเล่นไม่ค่อยเก่งอ่ะ
เล่นหอยไม่เก่งเหรอ
ใช่ครับ
สอดเล่นหอยเปล่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นได้เคยเล่น
กูไม่ชอบเล่นกูชอบตอด
ฮะอะไรนะ
ไอหอยบ้านเฟยแค่1 นิ้วหอยบ้านโอ2 นิ้วเลย
เหี้ยแทงวันนั้นเนี่ย
ประวัติน้ำแตกอะบอก
คุยอะไรกันวะเนี่ยโอ้ยเราไม่ได้เราไม่ได้
รับไม่ได้อะไรก็หมายถึงหอยไง โฟทะลึ่งอ่ะโฟคิดไปเองหรือเปล่า
เดี๋ยวมาเถื่อเลย
เอาง่ายๆคือถ้าโฟปั่นเมื่อไหร่คือบิ๊กเข้าไปเลย
ปั่นอะไร
ปั่นหอยไง
พร้อมยังอ่ะ
มีเครื่อง
เนี่ยเข้าเลยเข้าเลยปั่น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 เลย
นะมันเยอะนะระวัง
ไปไป
เอาบิ๊ก
เอ้ากูไม่ได้เข้าโอ้กูลืม
โอ้จบแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ได้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
แล้วก็ได้อีกตัวไป
ได้อยู่ได้อยู่
เออต้อง
นวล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 
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ช่วยตีอยู่ช่วยตีอยู่ช่วยตีอยู่
ไปละไปจะแตกจะแตกเส้นจะแตก
ได้โลฮิวแล้ว
ขึ้นหอยทีเดียวแตก3เลย รอหอยก่อนถ้าเข้าต้องเข้า5เลยไม่ต้องเข้า5เข้า
รอต่อ
อะไรอ่ะไม่ทันได้หอยจะชนอยู่แล้ว
เอ้า
อย่าเอาตัวหนีเราอย่าเอาตัว
นี่ช่วยกูตีดิ
อ้าว
สวย
เอาคือเขาป้อมเอา
วิ่งเปล่า
เต่าบื้อเหี้ยเต่าบื้อ
รอก่อนรอ
ขอโทษไม่เต่าดีกว่าลืมกูหอย กูรู้กูเต่ารองเท้าต้องออกอะไรอ่ะ
เท้าเกาะ
ก็ได้ติดแล้วก็ได้ติดแล้ว
อะไรติดตีที่อะไรนะ
ไม่อันตี
อ๋อ
หอยพร้อมยังปั่นพร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
กูชอบคำว่าหอยไว้เหี้ย
ไม่เข้าไป
ไป
ปั่นหอย
นัว
เอาฟิ
อุ้ยสวย
โอ้โหเหี้ยโคตรแรงเลย
มึงเห็นตอนมันเคยไม่ทัน
คอมโบเหี้ยอย่างแรงเลย
ไปแล้ว
พี่โฟนรีบเกิน
ขอโทษ
พี่โฟนปล่อยเซ็งเลยปล่อยเซ็งเลย
ยังไม่โดดยังไม่โดดยังไม่โดดอย่าเพิ่ง
รอ
รอไฟหน้ารอไฟหน้า
พี่โฟนปั่นอีกได้พี่โฟนปั่นอีกได้
ปั่นอะไรวะปั่นอะไรวะปั่นอะไรวะ
ปั่นหอย
จีหอยจีหอย
เอาเลยปะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
เจอใครปั่นเจอใครปั่นเจอใครปั่นเลย
มา
บิ๊ก
รอ
บิ๊กตูด
อุ้ยไม่โห
ติดแล้ว
กด
เดินเข้ามา
เหี้ยฝรั่งมี
กลัวอะไรกลัวอะไรไอสัตว์ที่มันคอมโบคนไทยโอ้โหบื้อ
ต้องออกอะไรต่อ พร้อมยังอ่ะน้องเต่ามายังน้องเต่า
แค่รวบไม้แต่เอ้ยวิ่ง
ไปแล้ว รีบ
คลิปหาแล้วไง
ไกลเกิน
มาดิ
แรง
รับตีนเหรอ
ทำอะไรไม่ได้นะไม่แต่น้ำเหมือนไปเรื่อย
ได้อยู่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 
ตาย
รัดช็อตได้ เอาได้ตัว
ตามไปกำลังตามไปกำลังตาม
เอาพี่
ดีโคตรเลยไอ้สัตว์มากับกู
เล่นออนอยู่พี่
มากับกูไหมล่ะ
ก็ที่ผมไม่ได้เล่นเลยวอร์ซีครับแต่ไรอ่ะ
ดิมไอ้ดิม
เล่นแต่ความเจ็บพี
ไอ้เหี้ยตายคู่ไอ้สัตว์
ช่วยไม่ได้ว่ะขอโทษ
โอ้ต้องขึ้น BKB อ่ะไปยืนดูด
ดูดได้พี่รถดูดได้
ถ้ารวบผ้าไม่ได้
ดูดอะไรพี่โอ
โดนไร
ดูหอย
ไอ้เหี้ยชงกันเก่งยิบ
เดี๋ยว
เไปจุ๊บเหรอ
เอาฟาโลไหม โอ๊ยคุยไม่รู้เรื่องแล้ว
ไอ้เหี้ยมันด้วยเอเดมา
ไอ้ฟอสมันไม่มีอะไรว่ามันแค่ดูดหอยเลยฟอสมึงอย่าคิดไปเอง
น่ากลัวว่ะพวกมึง
ก็หอยมันติดเปลือกครับพี่อันนี้พี่โค้ดอันนี้
เอาตัวไหนอ่ะ
เจอใครปั่นเลย
เจอใครใส่เลยเจอใครใส่เลย
ยกเว้นมา
ระวังเจอตอนะโฟกระวังเจอตอนะ
ปั่นหอยเจอ
อะไรหรอ
ไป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 ไอ้คิดไปไม่ทัน
โอ้อันตีช้ากูตาย
เฮ้ยมังกรละ
มาแตกหนึ่ง
มังกรละโค
มาแตกสอง
มังกรละโค
มังกรมังกรมังกร
เว้ยเหี้ยมังกรหัวกู
สวย
โอ้ยเหี้ยตีแรงวะ
กำลังมาช่วยแล้วกำลังมาช่วยแล้ว
บอกได้สองนี้
เนี่ย
อ้าว
ฟินเอากูฟินเอากูฟินส้มฟินส้มฟินส้มกู
แทงให้อยู่แทงให้อยู่
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ผมเล่นฟักไม่เป็นด้วยไงประเด็น
โอ้เล่นง่ายอะตายฟักอะแต่ skill ดูดไปดูดมา
ผมไม่เคยเล่นไงผมไม่เคย
ดูดไหมเราดูดไหม
ฮะดูดยังไง
รอนตีพี่โอกันนะ
ต้องเมมด้วยต้องเมมด้วยเมมเมมเข้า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 บิ๊กบิ๊กบิ๊ก
เล่นทีไรแม่ก็เจอกูโกงไอ้หน้าไป
ตัวเลือดน้อย
ดูด
เอาเว้ยไม่ต้องยืนตอนมาจ้าเราเว้ย
มังกรฟรี
ไอสัตว์ห้าวเหรอไอ้เหี้ย
ฟรีฟรี
สวยดิ
ยอด
เฮ้ยมีความคิวเฉยเลยไอ้ฟาโลฟาโล
นาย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 ของกูนายของกูนายของกู
กูเลยสัตว์
ยาให้หน่อย
ลีมันเก็บลีมันเก็บดีเจนเฮ้ยเราไม่มีกันเวทเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยเอาดีเจนมาให้กูไอ้ฟิล์ม
มันเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ยไอ้เหี้ยบอกกูนะเว้ย
เฮ้ยกูมีอันติบอกได้
โอ้ผมมีอันติบอกได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
รอโฟสมา
พร้อมยัง
กูมีหอย
5 วิ
ปั่นปั่นปั่นตัวนึงปั่นเลยปั่นใครก็ได้มังกรลิกาโตะบิ๊กมา
นะคะละ
ไปไม่ทันน่ะ
กูบอกเลยเขาบอกนี่
สวย
โอ้สวย
สัตว์มันที่อะไร
โคตรสวยอ่ะบอกเลย
ก็สวยสวยสวยเหมือนพี่โฟสแล้ว
ใช่ใช่
บอกให้มีช็อกอ่ะมีช็อกอ่ะ
ยงยอ
มึงจะห้าวเกินไปแล้วนะไอ้สัตว์มึงจะห้าวกับกูไปแล้วนะ
ออกอะไรต่อดีอ่ะมี4,000
อะไรต่อดีจริง
ต้องการฮิว
ฮะ
ต้องการฮิวต้องการฮิวเดี๋ยวให้ดีม
เรือไหนอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่บอกคดีบอกคดี
อ๋อแล้วออกอะไรดีอ่ะ
เข้าบิ๊ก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 
เขาออกอะไรดีอ่ะ
ห้าวิพี่มีตีสองเลย
ออกเบเฮมอสฮาร์ด
อยู่ช่องไหนอ่ะ
ใจใหญ่อ่ะ
ใจใหญ่สี
อ๋อใจใหญ่โอเครู้เรื่องบอกใจใหญ่ก็จบแล้ว
เอ้า
ใจหมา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 
ก็หามันแปลว่าหัวใจหรือเปล่า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาเลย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 
กูล็อกตัวหลังให้เอาดิ
ล็อกล็อกเลยล็อกเลย
อุ้ย
โอ้โหรวบตึงรวบตึงรวบตึง
ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างรู้ไม่
ป้อมเลยป้อมเลยป้อมเลย
เทพครูมาเอง
พี่โอมีเรียนตีใช่ไหม
มี
รับรอรอรอตีตีตีช่วยตีช่วยตีช่วยตีตีแล้วออกตีแล้วออกตีแล้วออก
โอ้พี่โดนพี่โดน
เฮ้ยได้ได้นี่ได้โอ้ติดโอ้โหเกือบหล่อแต่ไม่หล่อ
ตายเลยเหี้ย
เอ้ยพี่โอเมื่อกี้ตีไม่มา
อุ้ย
กูให้กูไปเอาหมดเลย3ตัวเอาหมดเลย
เอ้ยชี้จะเอากู
จังลงให้เลยไอ้เหี้ย
สวย
เฮ้ยมาเลยแค่มาเลยแค่เอากูมาเลยแค่เอากู
สวนที่สวนที่ว่าทีสวนสวนที่
สวนได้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 
มาดิตัด
เฮ้ยเคี้ยมันเอากู
ไม่ตาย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 หรอกไม่ตายหรอกไม่ตายหรอก
ไม่พอมึงอ่ะ
สองถุง
ตายก็ได้เปลี่ยนใจละ
เพื่อนเพื่อนครับเพื่อนเพื่อนออกอันนี้ดีไหมเนี่ยไอที่กูติ๊กเนี่ยอีกสาขาโคจริง
เอาไอ้นี่ป่ะไอ้ลบบัฟป่ะเก่า
ว่าเดี๋ยวหอยแม่งอยู่เดี๋ยวหอยแม่งอยู่ไม่ดี
เอามา
ไอ้โฟนแม่งพูดโคตรแรงไอ้เหี้ยเดี๋ยวหอยพังเนี่ย
หอยพัง
หอยอะไรโคตรซิ่ง
เทอร์โบ
หอยตัวเหี้ยหอยแล้วก็ซิ่งหอยตัวเหี้ยมา
รอ
อุ้ยเอา
เจอตีนก่อนว่ะ
เอาสวยพี่โอผมไปด้วย
นี่
ถูกต้องค่ะก็รอขึ้นอยู่ค่ะ
เฮ้ยพี่โอผมมีทุกอย่างนะตอนเนี้ย
กูก็มีอันติเหมือนกันเรารอโฟปั่นเข้าก็ได้ไม่ต้องรีบ
3 วิ 3 วิ
คุณจะได้กินมอเลยสเตย์เลยก็โตอะไรมาถึงแล้วอ่ะ
ใครไปไหม
เอาเอ้ยไม่ต้อง
ตัวบิ๊ก
สวยอะครับน้อง
แค่ใช่อย่างนี้ เจ๋วดิ
นี่รอบแรกเขาเรียกว่าล่อ ต่อ
เฮ้ยพี่มีเรียนตีว่ะเฮ้ยแจ๋ว
อ้าวแล้วผมไม่มีแล้วอ่ะ
พี่มีไม่เป็นไร
ที่บ้านเลยได้ที่บ้าน
พี่รอ
ถ้าเรากดตามหน้าเจตี้นี่เท่ากับแม่เวรกรรมสองรอบ เอาง่ายนะต้องเลือกหอยก่อนอ่ะต้อง
อยู่คนเดียวอ่ะ
ไม่นะ
โอ้หอยโคตรซิ่ง
นี่
พี่โฟสเร็วๆพี่โฟสมานี่เร็ว พี่โฟสมานี่เอา พี่โฟส พี่โฟส อุ้ยโอ้โห
ยิงอย่างกับโรนัลโด
โคตรแรง
ดาวซันโวนี่เปเล่ยังต้องกดไลค์
ไม่น่าออกมาบัตรชลิตอ่ะ ไม่ได้ใช้เลย
โอ้ย
เอาดิไปเลยไปเลยไปเลยพี่โอเร็ว
บิ๊กบิ๊กบิ๊กเปลี่ยนสีฟ้าบิ๊กสกิลเป็นสีชมพูอยู่
เกือบแล้ว
ยัง ไอ้เชี่ยแม่ง
พี่โอไม่โอ้ fail พี่โอ fail ไม่ fail ได้อยู่ได้อยู่ สวย
ตัวเดียวไม่ต้องดูก็ได้นะเว้น
มันไม่เท่
เสียทั้งสองอย่าง
ของเต็มแล้วอ่ะ
อุ้ย โอ้ยเหี้ยก่อนตายขอหวานสัก พี่โฟสสู้เขา
ไม่ได้พี่ตัวพี่
สู้หน่อยเพื่อนสู้หน่อย เออสู้ได้สู้สู้ได้สู้ มาฮิวไปฮิวไปฮิวไป
ระดับกูนี่แฮมยังไหวโรนัลโดยังเคารพ
เฮ้ยอุตส่าห์
ไปดีกว่าเทพอวตารอย่างรู้ไม่ต้องบอกก็รู้
เข้ามาอย่างนี้ก็ตายดิสัตว์ อะไร
จังหวะนี้บอลเช็ดขาดโก้ขาดเช็ด
เดี๋ยว
กันเลยครับ
ครับ
กำลังไปช่วยแล้ว
สุดยอดกล้วยทอด
ทำไมไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้โหฝีมือแบบนี้สงสัยไม่มีองค์รีเป็นไอดอลรู้ว่าเทพทรูมาเอง
พี่มีสี่อีก20 วิบิ๊ก
ผม40เลย ป้ายสวย พี่โฟสเอากระถาฟ้าไหม พี่โฟสจะได้ปั่นเร็วๆปั่นหอยเร็วๆปั่นหอยเร็วๆแรง
ทำไมพี่ไม่
เฮ้ยคาบ้านดิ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 เร็ว
ๆคาบ้านเลยเหรอ
เออคาบ้านเลยคาบ้านคาหอยเลยเอาเฮีย
คารูเลยคารูคารูคารู
เดี๋ยวมองไม่ได้อะ
เพราะมันอยู่ในรูเราก็ต้องคารู
You know I'm gonna get.